สุดคือฉากที่แบบว่าน้องกำลังร้องไห้เป็นซีนอารมณ์อะค่ะ
อ่า
คือน้องต้องเล่นแบบ
เล่นเต็มเล่นเต็ม
ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองน้องแบบโอ้ตายแล้วอารมณ์มาตัดไปที่ข้างหลัง
เห็นภาพอยู่ข้างหลังภาพซ้อนอะ
พี่ไล
ถามว่าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บอกไม่มีอะไรทำ
ไม่ใช่ก็คือเราอ่ะก็รู้สึกได้ว่าไอเด็กคนนี้มันมารยาขนาดนั้นมัน ไม่ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมแกไม่รู้ฉันรู้อย่างเงี้ยเราอ่ะเป็นตัวแทนเลยล่ะเพราะว่าเราอ่ะจะเป็นแบบคนที่รู้อะไรเยอะเราอ่ะเป็นอยู่ในโลกของความเป็นจริงคุณอำเขาก็คืออยู่ในโลกของความฝัน
ก็ตามหาลูกอยู่โฟกัสมันอาจจะไปอยู่ที่ลูกค่ะ คุณพี่ไล
จะร้องไห้ก็คือบีบน้ำตาให้แม่สงสารเฉยๆแต่ว่าเบื้องหลังก็คือ อีนางแก่
แรด
เดี๋ยวนะ
นี่บทหรืออะไร
อ๋อบทหรืออะไรคะ
ไม่บทค่ะ
อ๋อ
โหพี่นุกส่งมาประมาณแบบนึกว่าส่งมาจากรัชดาลัยเธียเตอร์พอเห็นน้ำตาพี่นุกแล้วก็เลยแบบตามอย่างเงี้ย
ไม่อยากไหลก็ต้องไหล
พอกันแหละ
เพราะว่าพลอยเขาเล่นดีอยู่แล้วค่ะเล่นด้วยกันมาหลายเรื่อง
ใช่พลอยเล่นดีมากนะเวลาร้องไห้
เล่นเป็นตัวจริงมาก
หมายถึงร้ายเหรอคะ
ๆชมกันด้วยนะคะ
ผีเสื้อสลับลาย
ผีเสื้อสลับลายค่ะ